สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ สวัสดีสำหรับวันนี้นะคะ มาพบกับเซลล์ลูกเต๋าพร้อมบรรยากาศสายฝนโปรยปลายนะคะ ฝนไปแล้วค่ะ แต่ว่าเซลล์ยังอยู่นะคะ วันนี้นะคะมาพบกับลูกเต๋านะคะ จะพามาดูรถ Hiace ตู้เตี้ยนะคะ ช่วงนี้เข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ใครที่กำลังหารถตู้เตี้ยนะคะ และและและยังได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ เออ รถกระบะ รถตู้ รถมีที่ไหนดอกเบี้ยถูกขนาดนี้นะคะ มีที่นี่เลยที่เดียวที่กฤษฎากู๊ดคาร์เลยค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ รีบแชร์เลยนะคะ รีบแชร์ให้เพื่อนเลย เพื่อนกำลังหารถอยู่นะคะ เห็นใส่หมวกไหม ฝนฝนลงเม็ดอยู่นะเนี่ย แต่เราก็ไม่ คือต้องมีต้องมีเอ่ออะไรดีๆมาให้ลูกค้านะคะ ต่อให้ฝนตกนะคะ เราไม่สะทกสะท้านนะคะ กับสายฝนนะ ใครดูอยู่นะคะ นี่เห็นใจด้วยนะคะ <laughs> อ่ะ วันนี้นะคะ เต๋าเอามานำเสนอสามคันนะ แล้วแต่ชอบเลยอยากได้แบบไหนแบบตู้ทึบ แบบไม่เจาะกระจก ตู้ทึบล้วนๆเลย หรือว่าอยากได้แบบเจาะกระจกครึ่งคัน หรือว่าเจาะกระจกทั้งลำเลยเต็มคันนะคะ อยากได้แบบไหนนะคะ เลือกแบบนั้นนะคะ อยากได้แบบไหนเลือกแบบนั้นนะคะ ปีรถนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นไปเลย เอารถปีใหม่มานำเสนอ เพราะว่า ไฟแนนซ์นะคะ เขาชอบรถปีใหม่ๆนะคะ เวลาอัพยอด เวลาขอดอกเบี้ยพิเศษมันก็จะได้ของง่ายๆนะ และที่สำคัญลูกค้านะคะ เอารถไปใช้งานจะได้ใช้งานกันยาวๆนะคะ สำหรับใครที่หารถปีใหม่ๆนะคะ ดอกเบี้ยถูกๆนะคะ ต้องเล่นตัวนี้เลยปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ กับกับ Toyota Hiace อีกรุ่น Economy นะคะ สำเนียงได้ไหม Economy นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวพิเศษจาก จากศูนย์เลย Toyota เออ ใครบอกว่ามันเป็นตัวโลเต๋าบอกเลยว่า มันไม่ใช่ตัวโลนะคะ มันเป็นตัวพิเศษ มันคือรถตู้ทึบนะคะ ที่มาพร้อมกับความทึบตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตั้งแต่ออกห้างเลย ไม่ได้มาทำทีหลังนะคะ หลายๆคนนะคะ ซื้อรุ่นนี้ไปไปเจาะกระจกใส่เบาะเองช่วย save เงินได้ไปเปลี่ยนเป็นป้ายฟ้านะคะ อยากได้ของถูกอยากได้แบบ safe safe นะคะทำแบบลูกค้าเต๋าเลยนะคะ ซื้อแบบนี้ไปไปเจาะกระจกไปใส่เบาะแล้วก็ไปจดทะเบียนเปลี่ยนป้ายเป็นป้ายฟ้าถูกต้องไม่โดนตำรวจจับเข้าศูนย์เข้า เข้าขนส่งตรวจได้โอนได้นะคะ เสียภาษีถูกต้องนะคะ อ่ะใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้หน่อยค่ะ กดหัวใจให้หน่อยจ้าฝนก็ตกไม่เป็นไรนะคะ เราก็สงสารทีมงานนะคะ แต่เซลล์ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะคันแรกเลยคันแรกก่อนที่จะ มันจะมีทั้งหมดวันนี้เอามาแนะนำสามคันแต่รถมีอีกเยอะนะคะมีเกือบสิบคันเลยนะคะเข้ามาเรื่อยๆนะมีทั้งเจาะแบบไม่เจาะแบบทึบแบบไม่ทึบและแถมเบาะไปด้วยชุดหนึ่งขนของก็ได้นั่งก็ได้ด้วยนะคะอ่ะ คันแรกเอาคันนี้ก่อน ขออนุญาตหยิบกุญแจค่ะ ขออนุญาตหยิบกุญแจนะคะเอาคันนี้ก่อน รถตู้มีเยอะมากนะคะไม่ใช่แค่ตู้ทึบนะคะเรายังมีตู้ที่เป็นตู้รุ่น จี แอล ตัวท็อปนะคะตู้รุ่นธรรมดาเจาะกระจกใส่เบาะป้ายฟ้านะคะเรียบร้อยแล้วหรือจะเอาแบบล้นๆเลยแบบ economy เลยแบบ เอาไปขนของเอาไปทำเกี่ยวกับ food truck เอาไปทำเกี่ยวกับ รถ mobile service นะคะเล่นรุ่นนี้นะคะสวัสดีค่ะที่นู่นฝนตกไหมครับพี่ที่นี่ฝนตกค่ะรถเยอะมากคุณชุมพลบอกรถเยอะมากรถเยอะจริงๆนะคะดีจ้าหมวกเก๋จังค่ะอันนี้หยิบมาจากน้องนะคะในออฟฟิศยืมเขามาเพราะว่าฝนลงเม็ดเนาะ ฝนก็ลินแล้วทางนู้นลินหรือยังอ่ะ คันแรกก่อนทะเบียนนี้เลยอ่ะคุณเต๋าผมอยากดูรถตู้ไฮเอ็ดทะเบียนนี้เลยผมดูไลฟ์สดมาอ่ะ save ทะเบียนไว้นะ save ทะเบียนไว้นะคะคันนี้คันแรกพามาดูก่อนเลยคันแรกคันนี้นะคะป้ายหนึ่งสามเก้านะคะเอาคันแรกเลย คันนี้เป็นรถตู้ทึบยังไม่ได้เจาะกระจกนะคะปี สองพันสิบเจ็ด ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เป็นตู้ทึบนะคะเดี๋ยวพามาดูกันค่ะตู้ทึบแบบไหนอ่ะมาดูข้างๆข้างข้างไหนก่อน อ่ะข้างนั้นก็ได้แต่พี่เดินข้างนี้อ่ะโอเค หมวกก็จะเป็นอันตรายต่อรถนะคะ ตอนนี้หมวกก็จะเป็นอันตรายต่อรถนะอ่ะดูตรงไหนก่อนนุ
อ้าวไม่รู้
ดูตรงนี้ดีกว่า ดูท้ายดีกว่าแต่มันเปิดได้นิดเดียวนะเพราะว่ามันติดรถคันนี้
มุดเดี๋ยวมุดให้
อ่ะเดี๋ยวให้น้องมุดไปส่องให้ดูนะคะอ่ะขอส่องหน่อยค่ะภายในนะคะ ภายในนะคะตัวนี้นะคะเห็นไหมภายในปูพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะปูพื้นมาอย่างสวยงามที่กั้นกลางระหว่างคนขับแล้วก็ห้องโดยสารนะคะไม่ชอบถอดออกได้ค่ะไม่ชอบถอดออกได้นะคะฝาผนังกรุด้วยไม้อัดอย่างดีค่ะกรุข้างๆด้วยไม้อัดอย่างดีนะคะใครที่เน้นจะเอาไปทำรถ mobile service นะคะอยากจะกรุแบบอื่นนะคะเอาไปกรุเพิ่มได้นะคะอันนี้ไม้อัดอย่างดีภายในนะคะข้างหลังนะคะมีตะแคงตาข่ายนะคะนี่กันไว้นะคะกันกระแทกนะคะใครอยากเอาออกเอาออกได้เลยนะไม่ได้มีผลต่อการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับคันนี้ยังไม่เจาะให้ค่ะลูกค้าอยากได้เจาะนะคะเพิ่มเงิน สองหมื่น บาทนะคะอยากได้เจาะเพิ่มเพิ่มเงิน สองหมื่น บาทอยากได้รถทะเบียนนี้ครับคุณเต๋าหนึ่งสามเก้าแต่อยากได้เจาะเรียบร้อยแล้วนะคะราคา ห้าแส แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท กู้ได้ถึง ห้าแสนแปดหมื่น ถึง หกแสน เลยนะคะใครที่จะเอาไปแบบทำภายในใส่เบาะนะคะหรือจะเจาะกระจกนะคะลูกค้าสามารถกู้ หกแสน กู้ หกแสน ได้เลยคันนี้นะคะราคาแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทดอกเบี้ยเท่าเดิมค่ะลูกค้าค่ะดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า จะกู้น้อยกู้เยอะกู้มากดอกเบี้ยเท่าเดิมค่ะไม่คิดดอกเบี้ยเพิ่มนะคะดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า นะคะตัวนี้นะคะโคตรคุ้มจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ทะเบียนหนึ่งสามเก้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเลขไมล์เท่าไหร่ ที่นี่นะคะไม่กักไมล์นะคะไมล์มาเท่าไหร่ให้ไปเท่านั้นนะคะไม่มีการกักเลขไมล์นะคะอ่ะมาดูประตูข้างก่อนก่อนที่จะไปดูเลขไมล์ เห็นไหมคะข้างๆประตูนะคะที่กั้นระหว่างคนขับกับห้องโดยสารสามารถถอดออกได้นะคะสามารถถอดออกได้แล้วพื้นปูพื้นมาอย่างดีเลยนะคะพื้นปูมาเรียบร้อยข้างๆกูด้วยฝาผนังกูด้วยไม้อัดอย่างดีนะคะคันนี้นะคะตัวถังบอดี้สวยลูกยางไม่สึกไม่ชำรุดไม่เสียหายลูกยางอันไหนเสียหายชำรุดสึกนะคะหมดอายุเปลี่ยนใหม่ให้ค่ะ หมดอายุคือเปลี่ยนใหม่ให้ค่ะลูกค้าขาอันนี้ยางใหม่นะคะอันนี้ยางใหม่นะคะอันนี้รถตัวถังสวยบอดี้สวยรถเก็บสีมาไหมคะคุณเต๋าเก็บมาค่ะแน่นอนไม่โกหกนะคะรถเก็บสีมานะคะสีขาวเก็บมาเนียนมากนะคะแต่ไม่มีอุบัติเหตุนะรถทุกคันนะคะที่เป็นตู้ทึบนะคะเก็บสีมาหมดนะคะเพราะว่าเจ้าของเดิมเขามีสติกเกอร์คาดนะคะพอลอกสติกเกอร์ออกสีด้านกระด้างนะคะต้องทำสีใหม่ค่ะเอาไปสภาพนี้ขายไม่ได้เนาะอ่ะสีทำมาแล้วนะคะอย่ามาถามหารถไม่เก็บสีนะคะถ้าเป็นรถตู้ทึบเก็บสีมาทุกคันอย่าดราม่าค่ะมาถึงบอกผมไม่เอานะครับรถเก็บสีมาไม่มีนะคะเก็บสีมาทุกคันนะคะถ้าเน้นเดิมๆไม่เก็บสีนะคะขนาดป้ายแดงยังต้องมีเก็บนะคะรถสีขาวเนาะอ่ะ มาดูสภาพตัวถังกัน โอ้ยหมวกมันก็จะเป็นอุปสรรคต่อการใช้ การ การไลฟ์สดจริงๆนะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ อุ้ย โหตาสว่างขึ้นมาทันทีเลยเดี๋ยวขออนุญาตวางหมวกก่อนนะคะถอดหมวกก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวพามาดูสภาพรถสวยๆกันเนาะ รถเครื่องเดิมสีเดิมนะคะรถเครื่องเดิมสีเดิม เครื่องดีเซล สามพัน ค่ะ ลูกค้าถามมาได้ยินเสียงลูกค้าถามเครื่องเท่าไหร่เครื่องดีเซล สามพัน นะคะตัวนี้ เครื่องดีเซล สามพัน เครื่องตัวเดียวกับคอมพิวเตอร์นะคะ โอ๊ย แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ โอเค รถเก็บสีมาอยู่แล้วนะคะรถสีขาวนะคะไม่ต้องห่วงเรื่องสีเนาะเพราะว่าสีมีเก็บมาอยู่แล้วแต่รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมรถไม่มีอุบัติเหตุนะคะ รถไม่มีเหตุนะคะอ่ะเห็นไหมคะสภาพเครื่องแห้งเครื่องแห้งเครื่องเนียนเครื่องสวยมากนะคะเพราะว่าเครื่องตัวนี้นะคะ เครื่อง สามพัน ดูแลรักษาง่ายนะคะเห็นไหมสภาพเครื่องนะไม่มีเยิ้มไม่มีแบบบอกได้เลยว่ารถทุกคันนะคะเข้ามาเราคัดสภาพหมดนะคะเราเช็คทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นสายพงสายพานถ้าลูกค้ามาดูเช็คอีกทีนึงค่ะถ้าได้เวลาเปลี่ยนสายพานเราเปลี่ยนให้ก่อนออกค่ะแล้วก็รถมานะคะไม่มีเกลอะแน่นอนนะคะไม่มีน้ำท่วมชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนรถพลิกคว่ำชนหนักไม่เอานะคะที่นี่เลือกรถได้นะคะแล้วเราเลือกได้ก่อนใครด้วยอ่ะสำหรับคันนี้นะคะทะเบียนหนึ่งสามเก้าเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พัน โลค่ะ ไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน เออใครจองก่อนได้ก่อนไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน คันนี้ไมล์น้อย ทะเบียนหนึ่งสามเก้าเลขไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน คันนี้ไมล์น้อยนะอ่ะ ไมล์น้อยสภาพดีเลือกก่อนมีสิทธิ์ก่อน เลือกก่อนมีสิทธิ์ก่อน ขา ลูกค้าขาเลือกก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะใครหารถไมล์น้อยหนึ่งแสนไม่เกินหนึ่งแสน
ถอยไปหน่อยเสี่ยวร่วง
อ๋อเสียว
เสี่ยวร่วง
แค่นี้ก็เสียวแล้วไม่ต้องมีเมียแล้วมั้ง คันนี้นะคะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทรถปีสองพันสิบเจ็ดรุ่น Hiace ตู้เตี้ย Economy ปีสิบเจ็ดดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทอยากเจาะกระจกเพิ่มเงิน สองหมื่น บาทอยากกู้เต็มกู้ได้ หกแสน เครดิตดีวัดได้ หกแสน เลยนะคะซื้อแบบนี้ไปไปวิ่งงานไปวิ่งร่วมวิ่งขนส่งนะคะไปทำ mobile service นะคะเอาไปทำรถบ้านนะคะขนของขนมอไซค์ขนอะไรก็ตามแต่นะคะหรือว่าไปทำร่วมกตัญญูนะคะคันนี้ได้เลยนะใครเน้นรถราคาไม่แพงแต่ได้รถปีใหม่นะคะ Hiace Economy ปี สองพันสิบเจ็ด ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน ค่ะอ่ะ ไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน นะคะลูกค้าขา คันต่อไป คันต่อไปไม่ใส่แล้วนะหมวกไม่ใส่แล้วนะ รถตามสภาพก็เหมือนเซลล์ตามสภาพมาเลยมาอ่ะ ฝนตกช่างมันไหลไปนะเดี๋ยวก็ไปเองฝน นะคะคันนี้เจาะกระจกมาครึ่งบานเจาะกระจกครึ่งบานยังไง ครึ่งคันเจาะมาครึ่งคัน นะ เน้นเจาะครึ่งคัน ยังไงเนี่ยเจาะแค่นี้ เจาะแค่นี้ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ รุ่น Economy เหมือนกัน ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะตัวนี้ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้เจาะกระจกมาครึ่งลำนะเจาะแค่นี้แถมอะไรให้อีกแถมเบาะไปเลยค่ะหนึ่งชุด แถมเบาะไปเลยค่ะหนึ่งชุดเดี๋ยวจะพามาดูกันว่าภายในสวยแค่ไหนนะอ่ะสำหรับกระจกนะคะเจาะมาอย่างดีซีลลูกยางอย่างดีนะคะ เจาะเองซีลลูกยางเองรับประกันน้ำไม่เข้านะคะไม่ต้องกลัวว่าหุยเจาะกระจกมาแล้วน้ำจะเข้าไหมคะฝนตกนะคะฝนตกนะคะวันนี้ตกหนักมากนะคะเราพิสูจน์แล้วว่ามันไม่เข้าและเราการันตีว่าไม่เข้าแน่นอนนะคะ เจาะกระจกครึ่งลำนะใครอยากเจาะเพิ่มได้เลยค่ะใครอยากเจาะเพิ่มได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่เหมือนหวยออกเลยนะคะ อ่ะ ชูมทะเบียนก่อนน้องนุ Toyota Hiace รุ่น Economy ทะเบียนสองเก้าเก้าเก้าเจาะกระจกครึ่งคันปีสองพันสิบเจ็ด ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน โล ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน โลเจาะกระจกครึ่งคัน ปีสองพันสิบเจ็ด ปีสองพันสิบเจ็ด ราคาห้าหกเก้า ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า เหมือนกันค่ะ ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า ไม่ลื่นแน่นอนแหมใส่รุ่นเตารีดขนาดนี้
ทุลักทุเลจังวะรอบเนี้ย
อ่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะว่าภายในสวยแค่ไหน ชะลงเชงเดงเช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 งนะคะ นี่เจาะกระจก แถมเบาะไปหนึ่งชุดอ่ะ แถมเบาะไปหนึ่งชุด ภายใน กรุ หนังมาทั้งคันเลยโอ้สีดำด้วยนะคะสีแห่งความเซ็กซี่นะคะเข้ามาภายในสวยงามมากนะคะพื้นสะอาดนะคะพื้นสะอาดหลังคาสะอาด กุมาเรียบร้อยนะ เจาะกระจกแค่นี้ บางคนใช้แค่นี้เพราะอะไรรู้ไหมคะ เดี๋ยวจะบอกเหตุผลว่าทำไมเขาเจาะแค่นี้นะคะ ทำไมเขาถึงเจาะกระจกแค่ครึ่งคันนะคะเพราะว่านะคะเรานะคะได้ เขาเรียกว่าอะไรเราได้ไปสำรวจนะคะว่าลูกค้าที่ใช้ Toyota Hiace เขาเอารถส่วนใหญ่เขาเอารถไปทำอะไรนะคะและก็ได้คำตอบคือหนึ่งขนของนะคะหนึ่งขนของ สองนะคะไปใช้งานเกี่ยวกับ mobile service นะคะบริษัทต่างๆนะคะเป็นรถ service เคลื่อนที่นะคะเวลาติดปัญหางานมีปัญหาเอารถคันนี้ไป service แล้วทำไมถึงเจาะกระจกแค่ครึ่งคัน เพราะว่าด้านหลังนะคะเวลาเก็บของนะคะพวกโจรหรือว่าพวกมิจฉาชีพนะคะเขาจะได้ไม่เห็นของสำคัญของเราอยู่ข้างในเผื่อมีอุปกรณ์มีตู้เซฟนะคะขนเงินหรือว่าขนของที่มีค่านะคะ ข้างหลังจะได้มองไม่เห็นนี่คือเหตุผลทำไมเราถึงเจาะกระจกแค่ครึ่งคันนะคะเพราะเราสำรวจลูกค้าของเราแล้วว่าส่วนใหญ่เอาไปทำรถเกี่ยวกับรถพวกนี้นะคะฉะนั้นเราเจาะกระจกครึ่งคันพอนะคะสำหรับลูกค้าที่เอาไปทำเกี่ยวกับรถ mobile service ขนรถขนมอไซค์นะคะสำหรับขนมอไซค์ก็ขนได้นะคะบางทีไปจอดกินคงกินข้าวอยู่นะคะต้องล็อกรถอย่างดีเลยมอไซค์อยู่ข้างหลังนะคะคนนั่งอยู่ข้างหน้าฉะนั้นเราต้องล็อกรถนะคะเพื่อกันไม่ให้ มิจฉาชีพเห็นเห็นของสำคัญเรานะคะเห็นของสำคัญเราของจะได้ไม่หายนะคะฉะนั้นเรามีเหตุผลในการเจาะกระจกครึ่งคันนะเออแล้วเราแถมเบาะด้วยนะคะเผื่อลูกค้านะคะไปติดต่อประสานงานนะคะมีคนนั่งไปด้วยนั่งได้เลยค่ะ นั่งไปกันได้เลยค่ะเบาะชุดหนึ่งให้ไปเลยนะสำหรับคันนี้ไมล์อยู่แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเครื่องสวยเหมือนกันกระจกกั้นไม่มีใครจะเอาไปติดแอร์เพิ่มไปติดได้เลยค่ะ จัดเกินเงินเหลือได้หกแสนต้นจัดเกินเงินเหลือได้หกแสนต้นเอาง่ายๆเครดิตดีคุณจัดได้ถึงหกแสนต้นน่ะเนาะคุณเหลือเงินกลับบ้านเหลือเงินไปติดแอร์ติดกระจกติดอะไรก็ตามคุณอยากติดอะไรติดเพิ่มได้เลยค่ะหรือคุณจะไปเจาะเป็นรถ ป้ายฟ้าใหญ่เอ้ยหรือป้ายฟ้าเอาไปเจาะแล้วก็เป็นรถป้ายฟ้าใส่เบาะให้ครบสิบเอ็ดที่นั่งนะอันนี้ช่วย save เงินเราได้เยอะเลยนะคะ เราอยากทำตอนไหนก็ได้เราซื้อแบบนี้ไปนะคะเพื่อเอาไปทำให้มันเป็นรถป้ายฟ้าก็ได้นะ save เงินได้เยอะเลยนะคะอ่ะน้องนุลงมาจะขึ้นไปทำไมมามาเปิดภายในให้ลูกค้าดูก่อน นะ คันนี้นะคะห้องเครื่องก็เดิมเหมือนกันนะคะ รถทุกคันนะคะที่นี่คัดสภาพหมดนะคะห้องเครื่องไม่ดีห้องเครื่องไม่สวยเนี่ยหนูมาดู มาดูก่อนนี่ภายนงภายในเห็นไหมห้องเครื่องแห้งเกอะโอ้โห นะฉะนั้นใครที่ซื้อรถที่นี่เราตรวจเช็คสายพงสายพานให้ก่อนออกนะไม่ต้องห่วงเลยขับไปแล้วสายพานจะเก่าไหมหรืออะไรไหมนะคะ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มสุดๆนะคะ ปีสองพันสิบเอ็ดเอ้ยปีสองพันสิบเจ็ดราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทกู้ได้ถึงหกแสนต้นๆเจาะกระจกกลาง กลางลำเจาะแค่ครึ่งคันพอใส่เบาะให้หนึ่งชุดไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลจำให้ขึ้นใจทะเบียนสองเก้าเก้าเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เท่าไหร่นะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
เออ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลเออ ทะเบียนสองเก้าเก้าเก้านะใครชอบกระจกแบบครึ่งคันโทรมาคุณเต๋าผมอยากได้กระจกแบบครึ่งคันนี่เอาไปเลยปี สองพันสิบเจ็ด ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า นะอ่ะมาถึงคันสุดท้ายวันนี้เอามาแค่สามคันพอรถเกือบสิบคันเอามาไม่หมดค่ะนะวันนี้นะคะไม่ต้องถามว่ามี Hiace มีเบาะไหมมีค่ะมีเยอะ Hiace Hiace ตัว จี แอล ตอนนี้นะคะถ้าเป็นรุ่นท็อป จี แอล มีเบาะเลยนะคะราคาเริ่มต้นที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทมีประมาณ สี่ห้า คันนะแล้วก็มีรุ่น Economy ที่ใส่เบาะนะคะมีรุ่น Economy ใส่เบาะนะคะเจาะกระจกแล้วก็จดเป็นป้ายฟ้ามีเกือบสิบคันเหมือนกันฉะนั้นที่นี่เรามีตู้เตี้ยเกือบยี่สิบคันนะคะลูกค้าเลือกได้เนาะอ่ะมาดูคันนี้คันสุดท้ายทะเบียนสี่สิบเดี๋ยวเอากุญแจก่อน กุญแจอยู่นู่น อ่ะ ทะเบียนหนึ่งสี่ศูนย์มา โอ้โหเลขวันนี้สวยๆทั้งนั้นเลยหนึ่งสามเก้า สองเก้าเก้าเก้าแล้วก็หนึ่งสี่ศูนย์นะนี่ทะเบียนนี้เลย คันนี้คืออะไรคะ คันนี้คือเจาะกระจกเต็มลำนะ เจาะกระจกเต็มลำนะคะเจาะเต็มลำยังไง เจาะรอบคันเลยค่ะ เจาะให้เห็นเลยรอบคันเลย นะ ที่เจาะรอบคันคุ้มมาก คุ้มสำหรับ ใครที่จะเอาไปใส่เบาะ แล้วก็ไปทำ ใส่เบาะแล้วก็ไปทำเอ่อใส่ผ้ามงผ้าม่านไปทำเป็นป้ายฟ้านะ ไม่อยากใช้ป้ายเขียวแล้วอยากใช้เป็นป้ายฟ้าเจาะกระจกให้เรียบร้อยค่ะนะสำหรับคันนี้นะคะทะเบียนหนึ่งสี่ศูนย์ ปีสองพันสิบเจ็ดเหมือนกันนะคะเจาะกระจกเต็มลำเลขไมล์แค่ หนึ่งแสนหกพันโล เลขไมล์หนึ่งแสนหกพันโลเจาะกระจกแบบ นะเจาะกระจกแบบนี้เดี๋ยวพามาดู เจาะกระจกเต็มคันเลยนะคะ เจาะเต็มคันสำหรับลูกค้านะคะ อยากเอารถไป ใส่เบาะเพิ่มสามแถวไปเจาะไปจดเป็นป้ายฟ้าไม่ต้องไปซื้อราคาแพงๆซื้อแบบนี้ไปซื้อแบบนี้ไปนะคะไปนั่งได้ขนของได้นะอ่ะแถมเบาะไปอีกหนึ่งชุดเหมือนกันเหมือนคันเมื่อกี้ เหมือนคันเมื่อกี้แถมเบาะไปหนึ่งชุดสำหรับนั่งเผื่อใครขนของ อันเนี้ยที่เจาะกระจกหมดก็เหมาะกับลูกค้าทุกสถานการณ์ที่จะเอาไปทำรถไม่ว่าจะเป็นขนของขน ลงขนลังนะคะไปทำ mobile service ก็ได้ที่ไม่มีของสำคัญอยู่หลังรถนะคะก็คือเจาะกระจกให้เรียบร้อยเลยหรือว่าใครกลัวว่าคนจะมองเห็นนะคะก็ติดฟิล์มเพิ่มหรือว่าติดผ้าม่านนะคะอันนี้เข้าไม่ได้ไม่เป็นไรอ่ะส่องตรงนี้นะคะตัวนี้ยังไม่ได้เอา ไอตัวล็อกล็อกกลางออกนะไม่ใช่ปัญหาค่ะสิบห้านาทีออกได้เลยตัวยึดตัวยึดกากั้นกลางระหว่างคนนั่งกับคนขับตัวนี้เอาออกได้นะถ้าลูกค้าไม่ชอบเอาออกได้นะคะหรือว่าลูกค้าอยากเอาไปด้วยก็ได้นะคะ เอาไปด้วยก็ได้เลยอันเนี้ย
ด้วยแหละแล้วถอดขาย
เออแต่ว่า ถ้าเอาไปด้วยนะคะลูกค้า ถอดอะบางทีไปถอดเองมันก็จะมีรอยนิดนึงแต่ถ้าเราถอดให้มันก็จะเนียนหน่อยเนาะ สำหรับคันนี้นะคะทะเบียนหนึ่งสี่ศูนย์ข้างหน้าแคบนิดนึงนะคะ คันนี้เจาะกระจกหมดเลยนะคะรอบคันราคาเท่ากันกับคันนี้เลยค่ะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทสองคันนี้นะคะมีเบาะ กระจกนะคะ คันนี้ไม่แสนหนึ่ง คันนี้ไม่แสนหนึ่งหมื่นนะนิดหน่อยนะคะราคานี้ดอกเบี้ยเท่ากัน แป๊บนึงค่ะไลฟ์สดอยู่ อืม เลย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 ไปก่อนเลยไปก่อน อืม อืม ไลฟ์สดอยู่ค่ะ <laughs> โอเค นะ สามคันวันนี้นะคะสำหรับ Economy
วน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 เสียว
Economy มีทั้งเจาะกระจกไม่เจาะกระจกตู้ทึบนะคะและยังมีรถนะคะรุ่น Hiace ตู้เตี้ย Economy อีกหลายคันเลยนะคะใครสนใจติดต่อเซลล์ลูกเต๋า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ member add ไลน์เอาดอกเบี้ยไปเลย สองจุดเจ็ดเก้า member add ไลน์นะคะลูกเต๋าเอาดอกเบี้ยไปเลย สองจุดเจ็ดเก้า อยากได้คันไหนรุ่นไหนปี สองพันสิบเจ็ด เลือกมาได้เลยนะกับเซลล์ลูกเต๋าสำหรับโชว์รูมของเรานะคะยังมีรถตู้เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็น Toyota Commuter นะคะ Toyota Commuter Toyota ตู้เตี้ยหน้ายาวทั้งมีทั้งตัวเตี้ยและตัวสูงมีรถให้เลือกมากกว่าเจ็ดร้อยคันเนาะใครสนใจรถยนต์มือสองนะคะรีบทักกันเข้ามาได้เลยกับดอกเบี้ยถูกๆแบบนี้เลย สองจุดเจ็ดเก้า นะคะสำหรับวันนี้ลูกเต๋าขอลาไปก่อนนะใครดูไม่ทันก็กลับไปดูย้อนหลังไปดูย้อนหลังที่เพจกฤษฎากู๊ดคาร์ได้เลยหรือช่อง YouTube Channel เนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ